ข้อสอบ A-NET ห้าสิบสอง หัวข้อฟังก์ชัน ฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ โจทย์ก็บอกว่ามุมอัลฟาอยู่ระหว่างศูนย์องศาถึงสามสิบองศา แล้วก็สอดคล้องกับสมการนี้นะครับ ให้หาอัลฟา เนี่ยเราจะหาได้ยังไงนะเออ ก็มาดูกัน อ่าก็ตรงเนี้ยครับ มัน มันต้องลบกันนะ กำลังสองลบกันมันก็คิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากใช้สูตรผลต่างกำลังสองนะครับเราก็จะได้ ไซน์ เจ็ดองศาไอ้เจ็ดอัลฟาบวกไซน์ห้าอัลฟา คูณกับ ไซน์เจ็ดอัลฟา ลบไซน์ห้าอัลฟานะครับ ฝั่งขวามือก็อยู่เฉยๆไปก่อน ยัง คิดอะไรไม่ออกนะ <laughs> ฝั่งขวามือเนี่ย ไซน์สองอัลฟา คูณไซน์หกอัลฟา ไม่รู้สิให้ทำอะไรดี โอเคนะครับแล้วก็นึกถึงสูตร sin A บวก sin B นะ sin A บวก sin B ก็คือ sum to product เปลี่ยนผลบวกให้เป็นผลคูณ แล้วก็ sin A ลบ sin B นะเออเปลี่ยน ผลต่างให้เป็นผลคูณเออเขาเปลี่ยนกันยังไง ก็ จะได้เป็น มุม ผมว่าบางคนอาจจะจำสูตรไม่ได้ผมเขียนสูตรก่อนดีกว่าไม่งั้นงง sin A บวก sin B เนี่ย มันได้เป็นสอง sin A บวก B ส่วนสอง คูณ cos A ลบ B ส่วนสอง สูตรพวกนี้ผมพิสูจน์ให้หมดแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราดูคลิปนิดหนึ่งนะฮะ ยังไม่ได้อัพทีนะ นี่ก็ได้เป็นสอง sin ก็สลับกันนะครับ ก็อุ้ยโทษ cos cos นะก็ได้แบบนี้นะครับ สูตรนะสูตร เปลี่ยนบวกเป็นคูณนะ เปลี่ยนผลต่างเป็นคูณเนี่ย ก็มีสูตรอยู่ผมพิสูจน์ให้แล้วนะเดี๋ยวค่อยไปตามดูนะครับโอเคแล้วก็มองว่าไอ้เจ็ดอัลฟานี่คือมุม A ห้าอัลฟานี่คือมุม B นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือสอง ไซน์บวกกันได้สิบสองส่วนสองก็หก ผลต่างก็ สองอัลฟาส่วนสองก็อัลฟานะครับ อีกวงเล็บนี้ก็ทำนองเดียวกันครับ ก็ได้เป็นสองไซน์อัลฟา cos หกอัลฟานะครับ เออ เดี๋ยวก็ดูครับ <laughs> อะไรมันพอตัดกันได้บ้าง อย่างเช่นไซน์หกอัลฟากับไซน์หกอัลฟาตัดได้ก็ตัดไป โอ เค ก็ไม่ต้องห่วงนะว่าไซน์หกอัลฟาจะเป็นศูนย์ มันไม่เป็นศูนย์นะเพราะว่าหกอัลฟาเนี่ยมันก็มีค่าอยู่ในช่วงศูนย์อยู่ระหว่างศูนย์องศากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะเพราะฉะนั้นไซน์หกอัลฟาไม่ใช่ไม่มีทางเป็นศูนย์ก็ย้ายไปหารได้สบายสบายนะครับอืมแล้วก็ สองคูณ สองคูณไซน์อัลฟาคูณ cos อัลฟา กองเนี้ย มันก็มีค่าเท่ากับสองเฮ้ยมีค่าเท่ากับไซน์สองอัลฟานะครับ ก็ตัดได้อีกนะครับ ส่วนสองตัวนี้ย้ายไปหารครับ ก็ได้ cos หกอัลฟาเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง cos หกอัลฟาเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง หกอัลฟาเนี่ยเป็นมุมที่อยู่ในช่วงศูนย์องศาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับหรือจะว่าไปก็คืออยู่ในจตุภาคที่หนึ่งถึงจตุภาคที่สอง อืม อยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็แสดงว่ามุมหกอัลฟานี่ต้องอยู่จตุภาคหนึ่งแน่ๆเพราะถ้ามันไปจตุภาคสองค่า cos ต้องติดลบ นะ cos มุมอะไรได้เศษหนึ่งส่วนสองก็ cos มุมเท่าหน่วยเป็นองศานะตามช้อยก็มุมหกสิบองศา นะครับหกอัลฟาเท่ากับหกสิบองศาอัลฟาเดียวก็ เดี๋ยวก็ถามนะ ก็สิบองศาก็จบข้อนี้ ก็ตอบใช้หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น sum to product นะ สูตรต้องแม่นนะ อันนี้ผลต่าง อันนี้ก็เขาก็เรียกว่า sum to product เหมือนกัน สูตรต้องแม่นนะครับ ก็มีอีกสูตรหนึ่งที่ต้องใช้ sin สองอัลฟานะครับ ที่ต้องใช้นะ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรนะฮะ ต่อไป อ้าวข้อต่อไป ข้อที่ สิบสามนะครับ ข้อที่สิบสามนะครับ ข้อที่สิบสาม เดี๋ยวผมเขียนสมการก่อนนะสองลอกโจทย์อ่ะ สอง sin A บวกสาม cos B เท่ากับสี่ สาม sin B บวกสอง cos A เท่ากับหนึ่งโจทย์ให้ไปหา sin C แล้วก็อีกแล้วนะครับ ให้ A B C เป็นรูปสามเหลี่ยมแปลว่าอะไร ก็แปลว่ามุม A บวกมุม B บวกมุม C เนี่ย เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอกระโดดข้ามไปสิ่งที่โจทย์ถามก่อน sin C โจทย์ถาม sin C sin C คืออะไร ก็คือ sin หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ A บวก B ครับ ซึ่งมันก็เท่ากับ sin A บวก B นั่นแหละ อ่าเดี๋ยวไม่ ขึ้นบรรทัดใหม่ดีกว่า ซึ่งมันก็เท่ากับ sin A cos B บวก cos A sin B นะครับ โอเค เราก็จะได้รู้นะว่าสิ่งที่ต้องหาก็คือพวกนี้ครับ สิ่งที่ต้องหาคือพวกนี้นะครับ นี้ เราจะหาได้ยังไง เอ่อเริ่มต้นนะครับ เราก็จัดการ สมการที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยคือคือจะทำยังไงให้ sin A ได้คูณกับ cos B จะทำไงให้ sin A ได้คูณกับ cos B ก็นึกถึงสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะถ้าเรายกกำลังสองทั้งสองข้างเนี่ยพจน์กลางครับพจน์สองหน้าหลักนะ sin A จะได้คูณกับ cos B ครับ เช่นเดียวกันสมการสองถ้าเราไปยกกำลังสองทั้งสองข้างเนี่ยไอ้พจน์กลางครับสองหน้าหลักเราก็จะได้ cos A คูณ sin B ปรากฏออกมานะครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มต้น จากสมการหนึ่งที่โจทย์ให้ก็จัดการยกกำลังสองทั้งสองข้างครับ การกำลังสองทั้งสองข้างนะนี่ที่อยากได้คือตรงเนี้ยที่อยากได้ คือตรงเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จัดการยกกำลังสองทั้งสองข้างด้วย แล้วก็สิ่งที่อยากได้คือตัวนี้ครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อ จริงๆไม่รู้สมการที่เท่าไหร่นะแต่ตั้งเป็นสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองนะครับ ว่าเราควรนำสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมาทำอะไรกันดีเนื่องจากตรงนี้สิบสองตรงนี้สิบสองเหมือนกันนะครับตรงนี้ครับสิ่งที่อยากได้มันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกมันไม่มีทางเลือกเลยครับต้องนำสมการหนึ่งบวกสมการสองครับ ต้องทำต้องนำสมการหนึ่งบวกสมการสอง โอเคเดี๋ยวเอาจุดสำคัญก่อนเอาสิ่งที่อยากได้ก่อนคู่นี้บวกกันครับดึงสิบสองออก มันก็คือ sin c เห็นนะ คู่นี้นะ บวกกันนะดึงสิบสองออกมันคือสิบสอง sin c ครับต่อไปครับคู่นี้ครับ ดึงสี่ออกครับ ดึงสี่ออก ในวงเล็บก็จะเป็น sin กำลัง สอง เอ บวก cos กำลัง สอง เอ ได้หนึ่งครับคูณสี่ได้สี่ครับ แล้วก็คู่นี้ครับ ก็ดึงเก้าออกครับในวงเล็บก็จะเป็น sin กำลัง สอง บี บวก cos กำลัง สอง บี ก็ได้หนึ่งครับหนึ่งคูณเก้าก็ได้เก้าครับ ขวามือครับสิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ดครับ อ่าก็จบละ ก็ได้เศษสี่ส่วนสิบสองตัดทอนครับได้ หนึ่งส่วนสามก็ตอบช้อยสองนะครับ อ่า ก็จบในส่วนของข้อสอบ A-NET ห้าสิบสองนะมีมีแค่สองข้อ ก็ตามนี้นะครับ